สวัสดีค่ะ และคุณผู้ฟังอยู่กับเจน และพี่แนน นักจิตวิทยาการปรึกษา และคุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับรายการชีวิตวัยรุ่น รายการที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆ ที่วัยรุ่นต้องพบเจอ รวมถึงเรียนรู้วิธีรับมือในมุมมองของนักจิตวิทยา สวัสดีค่ะ พบกับเจนแล้วก็พี่แนนนะคะ กวินทิพย์จันทนิยม นักจิตวิทยาการปรึกษาคนเดิมของเรานะคะ ซึ่งใน EP 2 เนี่ยค่ะพี่แนนเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของเรียนใกล้จบแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่รู้ว่าจบมาจะทำอะไรต่อ หรือจะเรียนต่อ หรือจะไม่เรียนต่อ หรือจะทำงานเลย เครียดไม่รู้จะทำอย่างไรดี สวัสดีค่ะพี่แน
สวัสดีค่ะน้องเจน
น
เจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้
ใช่ พี่แนนคิดว่าจะทำอย่างไงดีคะกับชีวิตต่อจากนี้
ค่ะ
เรียนใกล้จบแล้ว แน่นอนว่าหลายคนรวมถึงเจนเองนะตอนนั้นด้วยก็คิดว่า เส้นทางต่อไปของฉันเนี่ยจะทำอะไรดี ทั้งที่เราก็มีความฝันมากมายนะคะ
ค่ะ
ทั้งอยากจะ เขาเรียกว่าทำงานต่อ อยากจะสร้างอนาคต แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนต่อ
ค่ะ
ซึ่งยิ่งคิดก็ยิ่งหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็จริงๆไม่รู้ด้วยว่าตัวเองชอบอะไร ถ้าทำงานแล้วอยากจะทำงานอะไรต่อ จนกลายเป็นความเครียด ความกังวลค่ะ ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ เหมือน ไร้จุดมุ่งหมาย
อ่า
ไร้ปลายทาง
ค่ะ
ไปทางไหนต่อดี
ค่ะ
หลงทาง จริงๆแล้วขอยกตัวอย่างของเจนหน่อยนะคะ ตอนเจนเรียนจบมหาลัย
ได้เลยค่ะน้องเจน
เจนก็เคว้งเหมือนกันค่ะ ก็คือ รู้สึกว่าไม่อยากทำงานเลย เพราะว่าไอ้ตอนที่เจนไปฝึกงานนะคะ 4 เดือนเลยนะคะ เจนรู้สึกว่าเจนไม่ชอบงาน ที่เจนจะต้องไปทำหลังเรียนจบเลย เจนรู้สึกว่าอีสายวิทย์ที่เจนเรียนมาเนี่ย เจนไม่ค่อยชอบ แล้วก็กังวลด้วยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงต่อดี จะไปทำงานตรงสาย ก็ไม่อยากทำ แต่ว่าไอ้ที่เรียนมาก็จะไปทำงานอะไรได้ ใช่ไหมคะ ก็เลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่า งั้น แม่งั้นขอยังไม่ทำงานแล้วกัน
อ่าค่ะ
ขอไป เรียนภาษาต่ออีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่คิดว่าตอนไปทำนู่นแล้วจะรู้สึกว่ากลับมาแล้วอยากทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังไม่อยากทำอีกค่ะพี่แนน
<laughs> แต่ว่าพี่ว่าจริงๆอ่ะ มันก็ยังมีข้อดีอยู่ในนั้นนะคะน้องเจนไปฝึกงานจะก็คือได้รู้เลยว่าตัวเองไม่ได้ชอบด้านนั้น
ใช่พี่แนนดีมาก
เป็น ถือว่าเป็นการ รู้ได้เร็วรู้ตัวได้เร็วว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรอันเนี้ยเป็นสิ่งดีเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะบางท่านอาจจะแบบ
ค่ะ
ไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราเรียนมาจริงๆแต่ว่าต้องอดทนทำไป
จริงค่ะเห็นหลายคน
เนาะ บางคนแบบ เขายังไม่รู้ว่าตัวเองแบบชอบหรือไม่ชอบอะไรอาจจะแบบต้องอดทนทำไปก่อนซึ่งก็ไม่ได้มีความสุขในการทำตรงนั้นนะคะอันเนี้ยถือว่าเป็นข้อดีของน้องเจนเลยนะคะที่แบบรู้ตัวได้เร็วว่าไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราไปฝึกงานมา
อือหือ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆพอมาทำงานที่มันไม่ตรงสายอะค่ะ
ค่ะ
มันก็มีความสุขดีนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างพี่แนนนะคะตอนที่จะเรียนจบแล้วหรือแบบช่วงต้องเลือกการทำงานหรือเรียนต่อเนี่ย
ค่ะ
พี่แนนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นนะคะน้องเจนตอนที่พี่เรียนจบใหม่ๆเนาะพี่ก็รู้สึกตื่นเต้น
อือฮึ
ในตื่นเต้นนั้นก็มีความรู้สึกกังวลอยู่ด้วยนะคะที่ตื่นเต้นก็คือในเรื่องของเราเนาะที่จะต้องวางแผนชีวิตด้วยตัวเองแล้วเพราะเราจบแล้วถูกไหมคะต้องหางานต้องมีความคิดว่าถ้าเราทำงานจะเป็นยังไงจะได้งานที่ไหนบริษัทอะไรเป็นความตื่นเต้นที่เราจะต้องได้เจอส่วนความกังวลที่ว่าก็คือกังวลว่าเราจะสามารถปรับตัวได้ไหม
ใช่จริงค่ะ อือฮึใช่ค่ะ
เพราะการเรียนเนาะกับการทำงานอ่ะมันไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกังวลว่าเราอ่ะจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจอหัวหน้างานแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะน้องเจน
ใช่ใช่ค่ะ เออน่ากลัวจริงๆนะคะเพราะว่าอยู่กับเพื่อนมานานก็
ใช่ค่ะ
happy ดีอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนสังคมใหม่
อ่าถูก ถูกต้องเราต้องไปเจอเพื่อนใหม่อ่ะเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเจอหัวหน้าด้วยที่เขาอายุอาวุโสกว่าเราอย่างเงี้ย
จริง ใช่ อันนี้น่ากังวล
จะเป็นยังไงใช่ค่ะ
จริงเราก็ได้ยินหลายๆคำพูดที่บอกว่าโอ้ยเรียนอ่ะสบายที่สุดแล้ว
อ่า
ถ้ามาทำงานอ่ะจะรู้ว่าแบบ
ใช่
มันไม่ได้ happy เลยแต่ตอนเราเรียนอ่ะเราก็อยากจบอยากออกไปใช้ชีวิตสักทีใช่ไหมคะ
ค่ะน้องเจน คิดว่าเป็นความรู้สึกของใครหลายๆคนเลยค่ะที่เป็นอย่างเงี้ยตอนเรียนอยู่เมื่อไหร่จะจบอยากทำงานแล้วแต่พอไปทำงานจริง
เมื่อไหร่จะจบใช่ เออ
อยากกลับไปเรียนอ่า
จริงที่เขาพูดมาว่าตอนเรียนน่ะสบายที่สุดแล้วโอ้โหจริงที่สุด
ใช่ค่ะน้องเจนใช่ค่ะ
จริงที่สุดค่ะ อือหือแล้วพี่แนนค่ะเจนเคยเห็นคำว่า post graduation depression หรือว่า post graduate blues นะคะที่ผ่านๆตามมาบ้างแต่เจนก็ไม่ได้รู้ความหมายจริงๆของมันนะคะ พี่แนนพอจะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า มันคือความรู้สึกอะไรอย่างที่เจนเข้าใจเนี่ยมันคือความรู้สึกว่างเปล่าและเรียนหลังเรียนจบ
อือฮึ ค่ะ ค่ะน้องเจน
เครียดเศร้า กดดัน
ค่ะ
มีหลายๆอย่างเข้ามานะคะ
ค่ะ
อันนี้เจนเข้าใจถูกไหมคะ
ก็ตามที่น้องเจนพูดมาเนาะก็มีในส่วนที่ถูกเนาะใช่ค่ะก็คือตามที่น้องเจนเข้าใจเลยมันคืออาการที่มีความรู้สึกหลากหลายเนาะผสมปนเปกันไปไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวล
ค่ะ
ความสับสนเคว้งคว้างเนาะมีความเครียดเข้ามาด้วยแล้วก็กดดันกับตัวเองว่าฉันจะเดินไปทางไหนต่อดีจะทำอะไรต่อไปดีเป็นความรู้สึกอะค่ะที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงเนาะหลังจากที่เรียนจบเมื่อต้อง เริ่มเข้าก้าวเข้าสู่วัยที่ต้องทำงานอย่างเต็มตัวนะคะน้องเจน
แต่ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกหรือว่าผิดปกติ
ไม่แปลกนะคะไม่แปลกหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้ค่ะน้องเจนใช่
ใดๆอืมไม่จำไม่ถ้าจัดการได้ก็คือไม่ต้องเข้าไปพบจิตนักจิตวิทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเจนคิดว่ามันจะร้ายแรงหรือเปล่า
อ่า
อืมแล้วถ้าเป็นเราจะแก้ไขความรู้สึกนี้ยังไงดีคะพี่แนนพอจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ไหมคะที่เข้ามาเผื่อเป็นไอเดียเล็กๆให้ใครได้ค้นหาตัวเองหากใครกำลังอยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้
ค่ะน้องเจนก็อาจจะต้องเริ่มจากความทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนค่ะเพราะถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาเลยเนาะแต่ในบางครั้งเรากลับไม่เข้าใจตัวเองเลยเคยเป็นไหมคะอืม
จริง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสิ่งที่อาจจะช่วยให้เราหาคำตอบของชีวิตได้ก็คือการทำความเข้าใจแล้วก็สำรวจความรู้สึกของตัวเอง
อือหือ
อืมเราจะได้รู้ตัวตนของตัวเองว่าเราจะไปเส้นทางต่อไปทางไหนดีเราจะได้เข้าใจตัวเองแล้วก็ชัดเจนในความต้องการหรือความรู้สึกของเราได้มากขึ้นนะคะทั้งคนที่กำลังจะเรียนต่อและคนที่เพิ่งจบใหม่เลยนะคะน้องเจนเพราะบางทีอะค่ะการที่เราไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นชอบอะไรถนัดอะไรมันก็จะทำให้เราอะค่ะ
ค่ะ
มีความยากเนาะต่อการไปต่อในอนาคตได้อะค่ะอืม ให้เราลองสังเกตแล้วก็สำรวจลึกลงไปนะคะว่าเราอะชอบอะไรจริงๆมีความสุขตอนที่ทำอะไรอันนี้เคยลองสำรวจตัวเองไหมคะน้องเจนว่า
อืม ค่ะ จริงๆเคยค่ะเคยค่ะพี่แนนตอนที่บอกว่าไปเรียนภาษาต่อนิดนึงเพราะว่ายังไม่อยากทำงานต่อพอกลับมาก็ต้องมาสำรวจตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะ
อืม ค่ะ
ชอบ ยังชอบที่อยากจะพัฒนาตัวเองในด้านภาษาอยู่ก็เลยลองเลือกไปทำงาน
ค่ะอืม
ที่มันได้ใช้ภาษาเล็กๆน้อยๆ
อาค่ะ
ใช่แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาด excellent นะคะไม่ได้เก่งภาษาแต่แค่
อาแต่ว่ามันเป็นความสุขของเราที่เรา
ใช่ความสุข
ค้นพบเจอว่าเฮ้ยเราชอบภาษาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อา โอเคนอกจากความสุขที่เราค้นพบแล้วว่าเราชอบทำอันเนี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราทำอะไรแล้วเราไม่มีความสุขมันทำให้เราทุกข์
อือฮึอือฮึใช่ค่ะ
ลอง list ออกมาเป็นข้อๆเลยก็ได้เนาะว่าสุขอันไหนที่เราทำแล้วสุขอันไหนที่เราทำแล้วไม่มีความสุขเราทุกข์เราไม่อยากทำมันอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยความสุข
แล้วก็อาจจะ รวมไปถึงจุดแข็งหรือจุดอ่อนของตัวเองเนาะว่าเราอ่ะมีจุดแข็งตรงไหนจุดอ่อนด้านอะไรตัวตนของเราเป็นอย่างไรตั้งแต่เรียนมาลองไล่ดูก็ได้ค่ะว่ามีวิชาไหนที่เราชอบที่สุดแบบเป็น
อือฮึ
the best เลยเราอาจจะแบบ
จริง
เฮ้ยเจาะลึกลงไปในสาขานั้นไปทางแขนงนั้นไปโดยปริยายเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าเราชอบสิ่งนั้น
อือฮึ อือฮึ
ประมาณนั้นค่ะน้องเจน
อืมก็คือรวมๆแล้วก็คือเขียนจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของตัวเองสิ่งที่ชอบไม่ชอบแล้วเราก็จะได้เห็นตัวเองแล้วก็รู้จักตัวเองชัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะน้องเจน
อืม
อือหือ
แล้วถ้าสมมุติว่าตัวเองไม่ชอบแบบเขียนแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบวิชาอะไรไม่มีอะไรที่ แสดงได้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึเหมือนเราเขียนออกมาแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่า สรุปเราชอบอะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราชอบอะไรกันแน่
อ่าอ่าใช่ค่ะ ไม่มีอะไรที่มันแสดงตัวตนของเราได้เลย
อา ยังสับสนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมโอเคสิ่งที่สามารถแสดงถึงตัวตนของเราได้ดีอีกอย่างก็คือ กิจกรรมยามว่าง hobby ของเรานั่นเองว่า
อ่า โอเค
เราต้องมีแบบ hobby ที่เราชอบถูกไหมคะมีกิจกรรมที่เราชอบ
สักอย่าง สักอย่างที่เราชอบ
ในช่วงเวลาว่างๆที่เราแบบอาจจะเคยไปทำหรืออาจจะลองทำโดยที่แบบไม่รู้ตัวแต่เราดันชอบมันอืม
อืมทำแล้ว happy ตอนนั้น happy มากเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่ลองสังเกตดูเนาะว่ากิจกรรมนั้นน่ะค่ะที่เราทำหรือว่าได้ลองทำแล้วเรามีความสุขงานอดิเรกใดที่เราชื่นชอบมากที่สุดอะที่เราได้ทำมันคืออะไรนะคะ
อือหือ
มันอาจจะ พัฒนาตรงจุดเนี้ยค่ะกลายมาเป็นเส้นทางอาชีพของเราในอนาคตก็ได้เนาะ
อือหืออือหือนึกภาพออกเลยค่ะ
แล้วก็ สิ่งเนี้ยค่ะใช่มันจะให้ความสุขเราในการทำงานเนาะอ่ะพี่ลองยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นชื่นชอบการอ่านหนังสือเนาะคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
เขาก็อาจจะลองเปิดร้านขายหนังสือไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ หรือว่าชอบหนังสือใช่ไหมเราอ่านหนังสือเราอยากจะเขียนหนังสือเองถูกไหมคะ
เขียนหนังสือเอง
อืมเนาะแล้วก็บางคนอาจจะแบบชื่นชอบการวาดรูปเป็น artist อืมก็จะสามารถที่เอาอาชีพวาดรูปเนี่ยค่ะมาเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้อาจจะเป็นวาดรูปขาย
อือหือ ใช่ จริงค่ะ
เดี๋ยวนี้ขายออนไลน์เนาะ
ขายออนไลน์ใช่ค่ะขายภาพ
กำลังฮิต ใช่เขาอาจจะวาดรูปแล้วก็โพสต์ขายทางด้านออนไลน์อาจจะแบบธุรกิจรุ่งเรืองไปเลยก็ได้อืม
แล้ว จริง ใช่แล้วเจนเห็นมีช่องหนึ่งก็ดังมากค่ะก็คือวาดรูปไปด้วยแล้วก็แบบ พูดอธิบายพูดคุยไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่
ก็มีคนตามเยอะมาก
ใช่ใช่
ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะทำไม่ได้อะ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่
แต่ อาชีพเป็นอาชีพหลักแล้ว
ใช่เป็นอาชีพที่หลักเป็นอาชีพหลักเป็นอาชีพที่ดีในอนาคตที่
ใช่ค่ะ
มันสามารถเลี้ยงดูเราได้ก็ได้ค่ะน้องเจนอืม
ใช่ใช่ค่ะ อย่างที่เจนเคยบอกไปว่าอย่างตอนนั้นนะคะเจนไปเรียนภาษาใช่ไหมคะแต่ว่าเจนไปเรียนที่จีน3 เดือน
ค่ะ อ่า
อือฮึแล้วช่วงที่กลับมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือช่วงเวลานั้นสนุกมากแล้วก็มีเพื่อนเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนุกกับการได้คุยกับเพื่อนจังเลยเราสนุกกับการได้รู้จักคนใหม่ๆจังเลยอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
อืมเจนก็เลยรู้สึกว่าเจนอะอยากคุยกับเพื่อนคนจีนอยู่ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยเจนก็เลยแบบใช้ตรงนี้แหละเอ้ยงั้นลอง
ค่ะ
รับของมาขายแล้วการดีลกับเพื่อนคนจีนอย่างน้อยเราก็ยังมีแบบได้ช่องทางแล้วก็อย่างน้อยเราก็แบบมันก็สนุกด้วยอะค่ะอืมมันสนุกไปในตัวแล้วมันก็
อ่าได้ช่องทางนะคะอืม ค่ะน้องเจน อืม
สร้างเงินให้กับเราได้ด้วย
อือหืออือหือโอเคก็อย่างที่น้องเจนบอกเนาะพอน้องเจนแบบเจอช่องทางถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
เหมือนได้แบบรู้ว่าอีเราชอบอันนี้นี่หว่าอ่า ลองเราลองหลังจากนั้นเราก็มาลองเพิ่มเป้าหมายให้ตัวเองเนาะเพื่อที่จะ
อือฮึใช่ค่ะ
ทำตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จ
อือฮึ
มันอาจจะทำให้เรานะมีแรงกระตุ้นเนาะในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะน้องเจน
ใช่เพราะว่า ชอบอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะต้องมีเป้าหมายด้วย
อืม ต้องลงมือทำต้องมีเป้าหมายค่ะน้องเจนถูกต้องเพราะว่าการลงมือทำหรือว่าการมีเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะอาจจะเป็นการเริ่มต้นจากการมีเป้าหมายเล็กๆก่อนอาจจะยังไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะเริ่มจากเล็กๆก่อนเนาะเช่น
เล็ก
คนทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนเพิ่งไปเข้าทำงานใหม่เนาะเป็นเด็กจบใหม่เข้าทำงานใหม่
ค่ะ เด็กจบใหม่
อย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องผ่านโปรให้ได้
อือหือ3 เดือน4 เดือนว่าไป
3เดือนใช่ 3 เดือน4 เดือนว่าไปเราต้องตั้งเป้าหมายแล้วเราต้องผ่านโปรที่บริษัทนี้ให้ได้
อือหืออือหือ
โอเคหรือว่าพอเราผ่านโปรปุ๊บอาจจะตั้งเป้าหมายใหญ่ขึ้นต่อไปจะทำงานที่นี่ให้ครบ1
ค่ะ
ปีให้ได้เราจะเอาโบนัส
หนึ่งปี
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ค่ะน้องเจน
อือหืออือหือการตั้งเป้าหมายก็คือเป็นสิ่งสำคัญลงมือทำแล้วก็ตั้งเป้าหมายอือหือ
ใช่ค่ะน้องเจน
แล้วอย่างในกรณีมันมีบางคนนะคะที่แบบก็ตันจริงๆอะค่ะพี่แนนคือไม่รู้จะทำยังไงดี อือฮึการระบายออกไปหรือว่าการถามมุมมองของคนอื่นที่มีต่อเราอะค่ะหรือว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตการทำแบบสอบถาม MBTI อะค่ะไอ้แบบ
แบบทดสอบบุคลิกภาพใช่ไหมคะน้องเจน
ใช่ค่ะอืมอันนี้ช่วยสามารถทำให้เรามองเห็นตัวเองมากขึ้นด้วยไหมคะพี่แนน
อือฮึโอเคในการทำแบบทดสอบเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ ในมุมมองของเรานะคะ ในการทำแบบทดสอบมันก็จะช่วยให้เราอะเข้าใจตัวเองมากขึ้นในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งเท่านั้นอย่างนี้เหรอคะ
อืม ใช่ค่ะในระดับหนึ่งเท่านั้นแล้วก็อย่างที่น้องเจนถามเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเราถามคนอื่นว่าเอ้ยเธอคิดว่าฉันอันเนี้ยมันเหมาะกับฉันไหมหรือว่าแบบเธอมองดูฉันฉันเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อือหือ
ในมุมมองของคนอื่น
อืมในการถามคนอื่นหรือว่าเราขอความคิดเห็นหรือขอคำปรึกษาจากคนอื่นว่าเขามองเราเป็นยังไงบ้างอันเนี้ยมันก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งนะ
พูดคุยอือฮึ ค่ะพี่แนน
บางทีเรามองตัวเองเราอาจจะมองไม่ออกแต่ว่าให้คนรอบข้างหรือคนใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยที่เขาสนิทกับเราเขามองกลับเข้ามาหาเราใช่อันเนี้ยมันจะทำให้เราเหมือนได้
ไม่ออก เขามองเข้ามา
สะท้อนตัวเราเองด้วยว่าเราอะจากมุมมองคนอื่นเราเป็นยังไงคนอื่นคิดว่าเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราเหมือนแบบ
อือฮึใช่ค่ะ
เอ้ยได้ปิ๊งไอเดียได้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราอะเหมาะที่จะ ไปทำด้านไหนเราถนัดตรงนี้จริงไหมเราจะได้ไปลองทำไปลองดูให้มันรู้ว่าเราอะเออชอบตรงนี้จริงหรือเปล่าถนัดจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะน้องเจนใช
อือฮึอือฮึ ใช่ค่ะอย่างบางคน
่
เอ้ยเธอทำกับข้าวอร่อยนะลองไปเปิดร้านสิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อาใช่ถูกต้องเราอาจจะไม่รู้เราอาจจะแค่แบบเอ้ยเราชอบทำอาหารให้เพื่อนกิน
อือฮึอือฮึ
เราไม่ได้คิดแบบจริงจังอะไรแต่แบบเพื่อนกินแล้วเพื่อนชมแล้วเฮ้ยเธอทำอร่อย
เฮ้ย เออเป็นไอเดีย
ทำไมเธอไม่เป็นเชฟ
อือฮึ
ไปทำเปิดร้านอาหารก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่ไหมคะ
เราก็จะได้ปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยใช่นี่เราทำอาหารได้แล้วก็
จริง
หลายๆคนกินแล้วก็ชมว่าเฮ้ยเราทำอร่อยถูกไหมน้องเจน
เออใช่เป็นไอเดียให้เรา
เป็นไอเดียอย่างหนึ่งค่ะ
ไปประกอบอาชีพได้
ใช่ใช่ค่ะน้องเจนอือหือ
อือฮึเซนก็เคยเจอกับคนที่เข้ามาปรึกษานะคะว่าในแอปเราโน้นแอป Alljit อะค่ะ
อืม
เรียนจบแล้วหางานทำก็ไม่ได้ก็ว่าแย่แล้วนะคะแต่ว่าโอ้เพื่อนรอบข้างก็คือมีงานทำกันหมดแล้ว ตัวเองก็รู้สึกกดดันแล้วก็ยิ่งไร้ค่ามากขึ้นทีนี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไม่มีพลังจะไปทำอะไรเลย
อือฮึ ค่ะน้องเจน อืมหลายๆคนก็มีความรู้สึกนี้เนาะซึ่ง
จริงค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะน้องเจนอันนี้แต่ว่าการที่พยายามไม่เอาตัวเองอะค่ะไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครจะดีที่สุด อืมเพราะว่าในการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะหลายๆครั้งเนาะก็จะทำให้เราเกิดความเครียดถูกไหมคะ
จริงค่ะ
อืม สมมุติเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เขาแบบ เอ้ยเริ่มทำงานไปแล้ว แต่ว่าเราอะยังไม่ได้งานเลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบทำไมเรายังไม่ได้งานเลยเขาเก่งจังนู่นนี่นั่นถูกไหมคะมันก็เกิดความกดดันกับตัวเองแล้ว
อือหือ ใช่ ใช่ จริงค่ะ
อ่าโอเคก็ อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะมีช่วงเวลาของตัวเองเนาะ
อือหือ
อืมเราอาจจะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ทำงานวันนี้แต่ว่าเราอาจจะได้มีเวลาในการค้นหาตัวเองมากกว่าเขาถูกไหมคะเรามองให้มองเป็นแง่ดี
อือหือใช่ค่ะ ใช่
อืมพอเราเจอในสิ่งที่เรา ชอบแล้วอะค่ะเราก็จะได้ไปทางนั้นได้เร็วและไปได้ไกลถูกไหมคะ
จริงค่ะจริง
อืมใช่ค่ะก็คือเราอาจจะสามารถเลือกเส้นทางที่ใช่แล้วก็เจอหนทางที่เป็นของตัวเราเองได้เนาะอืม
อือหือ
เราไม่ควรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเพราะว่ามันจะสร้างพลังลบให้กับตัวเองเราควรที่จะสร้างแล้วก็คิดในแง่บวกให้กับตัวเองมากกว่าว่าเราอาจจะมีเวลาว่างกว่าคนอื่นในการ
มาก อือหือ
ทำลองทำสิ่งใหม่ๆที่คนอื่นยังไม่เคยทำได้ค้น่หาตัวเอง
ใช
ค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบบางทีการเริ่มก่อนก็ไม่ได้มาหรือเราเริ่มทีหลังมันก็ได้ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเราล้มเหลวหรือเราประส่บความสำเร็จ
ใช อ่าถูกต้องค่ะเราอาจจะเริ่มช้าแต่เราอาจจะไปได้ไกลถูกไหมคะอืมใช่ค่ะ
ใช่อือหืออือหือ ก็โฟกัสที่ตัวเราเองก่อนแล้วก็ให้เวลากับตัวเองประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะน้องเจนก็สิ่งเนี้ยเนาะการโฟกัสกับตัวเองอะค่ะก็คือมีส่วนช่วยมากๆเลยเนาะได้ลองทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ด้วยตัวเองได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวเองบ้างนะคะเพื่อที่เราจะได้ค้นหาสิ่งที่เราชอบเนาะอย่างที่พี่พูดไปเมื่อสักครู่เนาะอืมบางทีการทำอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะทำให้เราได้เห็นถึงความสามารถแล้วก็ประสิทธิภาพของเราจริงๆว่าเราทำอะไรได้บ้าง
อือหือ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะเจอความถนัดหรือ ความชอบเจออาชีพที่เหมาะกับตนเองอะค่ะอาจจะเป็นการออกไป ทำงานพาร์ทไทม์อื่นๆเนาะอ่าการไปลองเวิร์กช็อปไหมลองเข้า
อือหืออือหือ ใช่เวิร์กช็อป
สัมมนาต่างๆดูไหมเราอาจจะค้นพบก็ได้ว่าเอ้ย เราชอบสิ่งนี้นี่มันเป็นสิ่งบางที
ฉันชอบอันนี้
เดี๋ยวนี้นะคะแบบบางสิ่งบางอย่างการสัมมนาหรือว่าคอร์สต่างๆเงี้ย ในการเรียนอะมันไม่มีถูกไหม
จริงค่ะ
อืมเราพอเราได้ไปลงคอร์สต่างๆหรือว่าเวิร์กช็อปต่างๆที่มันแบบเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเราอาจจะเฮ้ยเจอก็ได้ว่าสิ่งเนี้ย
จริงค่ะ
มันใช่ตัวเราที่สุดค่ะน้องเจนใช
ใช่ทำแล้ว happy มีความสุข
่
อย่างเจนเคยมีโอกาส เจนเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลย
ค่ะ
มีโอกาสไปทำเวิร์กช็อปชอบทำกิจกรรม ไปเรียนทำเครื่องปั้นดินเผาค่ะพี่แนนนึกออกไหมคะ
โห
ที่ต้องไปนั่งแบบว่าแล้วก็ตึ๊ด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 ปั้นปั้นจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
แบบไปเช้าเย็นกลับเอาไปนั่งทำแล้วโอ้โหมัน
อืม
ทำไมมันไม่ผ่านไปสักทีเลยฉันต้องมานั่งปั้นจานอะไรอย่างนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นความคิดเพื่อนเพื่อนอยากไปทำ
อื
แล้วก็แบบโอ้โหต้องใช้มันคือมันต้องเป็นคนที่นั่งนิ่งๆแล้วก็
ม ต้องใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ต้องมีสมาธิใจเย็นๆใช่ค่ะแล้วคือแบบ โอ้ยมันไม่ใช่เราเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปทำค่ายอาสา ไปเจนจะชอบแบบไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะแบบล้างกรงเสือหรือว่าเก็บขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะก็คือจะ
อืม ค่ะ
happy มากกว่าจะมีความสุขมากกว่าเหมือนใช้แรงงานนะคือ
อืม
happy กว่า
ใช่ไหมคะอืม ใช่แสดงว่าน้องเจนก็ได้เจอเนาะสิ่งที่น้องเจนรู้สึกชอบแล้วก็ทำแล้วก็มีความสุขอย่างพี่ก็เหมือนกันก็คือก็เคยไปเป็น
อืม ใช่
ครูอาสาด้วยอ่ะ
อือหืออือหือ
ก็คือเราอ่ะไม่คิดว่าเราจะทำได้แต่พอเราได้ทำเราดันชอบ
เราชอบ
เราชอบในการสอนคนอื่นเราชอบในการอธิบายให้น้องๆหรือว่าให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสอนน่ะแล้วพอน้องๆหรือว่าคนอื่นที่เราอธิบายไปแล้วเขาเข้าใจ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเรา
จริงค่ะ
มีความสามารถในการสอนให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เราพูดได้อย่างเงี้ยค่ะน้องเจนใช่
อือหืออือหือ อืมเนี่ยมันทำให้เราได้ค้นพบอะไรจริงๆนะคะอืม
ใช่ใช่ค่ะซึ่งการได้ลองทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะก็จะช่วยให้เราอะค่ะได้ค้นพบว่าสิ่งไหนที่เราทำได้ดีเนาะอย่างที่น้องเจนค้นพบแล้วก็พี่ก็ได้เจอมาใช่ค่ะรู้สึกว่าเราทำแล้วเราถนัดเรามีความสุขที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะถ้าเราไม่ลองเลยอะเราก็จะไม่รู้ใช่ค่ะว่าเราทำแล้วมันเป็นยังไงเราทำได้ดีไหมหรือว่าเราทำสิ่งนั้นแล้วโอเคหรือไม่โอเคซึ่ง
พี่แนนก็เจอ ไม่รู้
พี่อะค่ะก็อยากให้ทุกคนเนาะได้มีโอกาสลองทำกิจกรรมในหลายๆอย่างดูค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ค้นพบตัวเราเองด้วยว่าสุดท้ายแล้วอะเราชอบหรือถนัดสิ่งไหน
อือหือ
ตัวเราอะค่ะจะเป็นคนที่ตอบตัวเราเองได้ดีที่สุดนะคะน้องเจน
อือฮึก็อยากจะฝากถึงน้องๆวัยรุ่นทุกคนนะคะว่าตอนนี้ถ้ายังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยก็อย่าเพิ่งกดดันนะคะลองค่อยๆทำความเข้าใจกับตัวเองลองสังเกตตัวเองหรือสำรวจตัวเองก่อนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วฉันชอบทำอะไรนะฉันมีความสุขกับอะไรแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกแย่ทำแล้วมันทุกข์ใจจังเลย หรือว่าบางครั้งอะค่ะอย่างที่บอกว่าการอยู่เฉยๆมันทำให้เราคิดไม่ออกก็ลองไปหากิจกรรมอะไรทำก็ได้เผื่อเราจะเจอสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะบางทีเราได้ลองทำเนาะได้ทำกิจกรรมต่างๆมันก็เกิดอาจจะเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาเองก็ได้ว่า
ใช่
เฮ้ยเราทำสิ่งนี้มัน work แล้วเราก็อาจจะ มองเห็นภาพว่าเราจะไปต่อด้านไหนเอาตรงนี้ไปพัฒนาต่อได้ยังไงเป็นธุรกิจหรือเป็นอาชีพของเราต่อไปอะค่ะน้องเจน
อือฮึ ใช่ พอรู้ว่าชอบแล้วก็ลองลงมือทำแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องเจน
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะคิดว่า
ขอบคุณน้องเจนมากๆค่ะที่ชวนพี่มาพูดคุยในวันนี้เนาะ
ใช่คิดว่าน้องๆหลายๆคนน่าจะมีไอเดียบ้างแล้ว
ใช่ค่ะอยากให้น้องๆเนาะได้เจอสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่โดยเร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เจนและพี่แนนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android